พี่ไม่ต้องนั่งเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดินมาค่ะไม่ต้องเข้าไปค่ะ พ่อเสริมเปิดหน่อยค่ะพ่อเสริมเปิดหน่อยค่ะพ่อเสริมค่ะพ่อเสริมเปิดหน่อยพ่อเสริม
เปิดให้นายกหน่อยครับ
พี่โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์ พี่พี่ครับ
แจ็คมาเดินเลย เดินเลยนะคะ
พี่ย่อหน่อยครับ
อาจจะเดินมาหาเองอาจจะเดินมา ติดหน้าอย่างเงี้ย
โทรศัพท์ครับพี่ไม่ต้องยกมาบังกล้องหน่อยพี่
นี่ก็มาจากศรีสะเกษ นี่ก็มาจากจังหวัดเลยแล้วก็ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่ต้องเปิดหน้าค่ะต้องต้องเดี๋ยวเดินมาครับเดี๋ยวเดินมา
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์
พี่อย่าหลบ
นายกเศรษฐาประชาชนเศรษฐี เศรษฐา
เปิดเปิดพี่เปิดพี่เปิดอย่าบังนักข่าวเปิด
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากจ้ะ
เปิดเลยค่ะพี่เสื้อแดงเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
รอรอได้เลยนะครับสื่อรอได้เลย
ตรงนี้นะคะทางนี้นะคะ
จ้าใจเย็นๆพี่ทีละคน
ท่านนายกเศรษฐาจะมาเป็นเศรษฐี นายกเศรษฐาจะมาเป็นเศรษฐี นายกเศรษฐาจะมาเป็นเศรษฐี วันนี้ก็มีสสนะครับจากภาคอีสานมากหน้าหลายตานะครับ สสที่เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่เดินทางมากับในการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็ นะครับ ชัยภูมิร้อยเอ็ดนะครับหลายหลายจังหวัดนะครับ
นี่ครับชงชงไปต่อแล้ว
แดงมาแม่แดงนะเร็ว เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเซล
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้